แล้วตอนนี้นะแม่จากเหตุการณ์เครื่องบินตกนะเมื่อ2 วันก่อนก็ยิ่งเป็นตัว confirm เลยว่าชีวิตคนเราเนี่ยไม่แน่นอนจริงๆ
พี่หนึ่งเห็นไหมในขณะที่ทั้งลำแต่ก็มีคนรอดอยู่คนหนึ่ง
คน นั่ง 11A จะไปซื้อหวยไหมเนี่ย
<laughs> เห็นไหมกรรมมันเป็นเรื่องอจินไตยที่คาดเดาอะไรไม่ได้เพราะฉะนั้นอย่าไปร่วมยินดีพอใจกับเหตุอะไรที่เป็นอกุศลทั้งหลายต่อให้ได้ยินได้ฟังมีสติให้มากอะไรที่เป็นความไม่ดีทุกขณะนี่คือกรรมหมดเลยนะส่งผลหมดเลยในขณะที่มันส่งผลเราไม่มีสิทธิ์อดโอยได้เลยนะไม่มีอะไรมาการันตีได้เลยนะ
ครับ
ว่าสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นเมื่อใดเพราะฉะนั้นทีเนี้ยในแต่ละขณะจงอย่าประมาทฝึกสติมีสติมีปัญญาให้ถึงพร้อมเราไม่ได้หนีปรากฏการณ์นะไม่ได้หนีเหตุที่จะเกิดแต่เราจะอยู่กับมันด้วยสติพอแล้วมั้ง43เนอะ สาธุ